แบบจำลองพอลิเมอร์ที่1นะคะ คือนำลวดทั้งหมด10ตัวมาต่อกันแบบนี้ค่ะ แล้วพอเราต่อแบบนั้นเสร็จนะคะ เราก็จะได้เป็นลวด10ตัวค่ะ จะได้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แบบจำลองพอลิเมอร์ที่2นะคะ คือนำยางวง10เส้นมาต่อกันแบบนี้ค่ะ เมื่อเรานำมาต่อกันเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แบบจำลองพอลิเมอร์ที่3นะคะ คือนำคลิปหนีบกระดาษ5ตัวกับยางวง5เส้นมาต่อกันแบบนี้ค่ะ สลับกันไปนะคะ ค่ะ แล้วพอเราใส่สลับกันไปนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับแบบจำลองของพอลิเมอร์ที่4นะคะ คือมียางวงทั้งหมด5เส้นกับลวด5ตัวค่ะ มาต่อกัน นำลวด5ตัวมาต่อกันแบบนี้ค่ะ ให้ได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็นำยางวงนะคะ มาต่อกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำลวดกับยางวงมาต่อกันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ